เขาโจด <laughs> คือเมื่อวานนี้ประมาณสามทุ่มครึ่งเราเริ่มเดินทางออกจากกรุงเทพนะคะ ครึ่งชั่วโมงก่อนเคอร์ฟิว เราก็ทำเวลากันมา จากประมาณเส้นพระรามห้า ออกสู่บางบัวทองแล้วก็ออกสุพรรณ เพื่อจะมาอชอุทยานแห่งชาติศรีนครินทร์นะคะ จังหวัดกาญจนบุรี ก็คือวิ่งเส้นสุพรรณเข้ามา แล้วก็มาถึงสุพรรณประมาณสักห้าทุ่ม แล้วก็ต่อเข้ามาอชศรีนครินทร์เนี่ยประมาณตีสอง แต่ว่าเราจะเข้าไปพักตั้งใจไว้ว่าจะไปพักที่หน่วยไกลเกียงหรือเกียงไกลนี่แหละประมาณเนี้ย แต่ว่ามันอีกยี่สิบโลแมวทางไม่ค่อยเลิศอะไรเงี้ย น่าจะสักสองชั่วโมงในใช้เวลายี่สิบโล เราก็เลยแวะพัก ที่นี่อะค่ะ เหมือนเป็น เหมือนเป็นอ่างเก็บน้ำเล็กๆอะไรเงี้ย ก็จะมีแพให้นอน ก็จะมีแพ เป็นหย่อมๆหย่อมๆตามจุดเนี่ยค่ะ แล้วก็มีนักท่องเที่ยวบางบางคนนะปะปาย แต่ส่วนมากก็เป็นกลุ่มเราเนี่ยแหละ
ตามแมปนะคะ
ตรงนี้เขาเรียกว่าเขาโจด อยู่ระหว่างอำเภอศรีสวัสดิ์กับอำเภอไชโยก แล้วก็ข้างๆกันกับอชศรีนครินทร์เนี่ยแหละ
เช้านะครับเนี่ย อันนี้ เดือนเดือนหกแล้วนะครับเนี่ยตอนเช้าปลายเขื่อนบรรยากาศตอนเช้า มันมีหมอกเยอะมากเลยอะ ก็ไม่คิดนะเนี่ยเดือนเดือนหก มันจะมีหมอกตอนเช้าอากาศมันเย็นหนาวหนักบรรยากาศโดยรอบ
ปลาเยอะกันเลย โอ้โห สปองสปรินก็ไม่เอามาเลย บ้าจริงเลย ลืมไม่ลืมลืมเป็ดตกปลา
เรือวัดนะครับ ดูดิครับเนี่ยโอ้โหตอนเช้า
สแตนเลสนะครับ
ได้ได้ได้
สีส่งให้เนาะ
ครับ ครับ หลังจากที่เราดูวัด วัดสแตนเลสนะครับ เป็นโบสถ์สแตนเลส เราเดินกลับ
ไว้ ก็สายใจ ไหลลู่สู่สวรรค์
ปั้น
เฮ้อ
ปั้นเอาเชือกเส้นใหญ่เดี๋ยวโยนนู่นนะเขาจะได้คล้องหลักเขาจะได้คล้องหลัก
ขอความขอบคุณนะนะนะครับที่ เอ่อได้ร่วมเดินทางกันในทริปนี้นะครับ พี่เท่าเต่ากับพี่สุนะครับที่ช่วยกันสร้างความสำราญให้กับพวกเรานะครับขอบคุณมากๆนะครับผม
ครับ
น้ำจะแห้งแล้ว แต่พื้นที่สวย
จักรยานปั่นสบาย
มีวิดีโอค่ะที่เยี่ยมเยี่ยมเนี่ย
ค่ะอ้าว สวัสดีค่ะ เอาถ่ายวิดีโอใช่ไหมจะได้ส่งเสียง
อ้าย
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ อยู่เมืองกาญนะคะ อากาศดีมากเลยค่ะ
เอาไม่เอาอีก